สวัสดีค่ะพี่สกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามีเองนะคะ
ในวันนี้เราเล่นแบบชื่อว่า
ไซมอนพูดพูดว่าโง่ค่ะหม่ามีก็ไม่เหมือนไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรอะพี่สกายก็
เป็น
โอ้โหทำไมทุกคนแต่งตัวเหมือนพี่สกายหมดเลยล่ะคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาให้สกายมา มาเล่นเกมแล้วนะ
โอเค
ดูดู
แล้ว นุ่งนุ่งอ๋อทำท่าตุ้งนุ่ง
ถู
คัดลอกย้ายของฉันคืออะไรโอ้โหคนนั้นเขาทำท่าอะไรนะคนเขาน่าจะเป็นไซมอนนะตาเขาแบบว่าเป็นสมุนเอเขาเป็นเนี่ยตัวอะไรนะ
ก ถูกถูก เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นนูบแต่ว่า
อ๋อแต่เขาชื่อไซมอนก็โอ้โหดูท่าอันนั้นต้องทำตามท่าเขา
อืมพี่สกายไม่รู้ว่า
ทุกคนเห็นไหมคะมันจะมีท่าทางอยู่นะคะเราก็ต้องทำตามท่านี่เห็นแล้วแล้วก็ยกขึ้น
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทันคนนี้คนหนึ่งร้อยห้าสิบซีค่ะ
โอ้พี่สกายชนะก็พี่สกายถูกทุกวันไง
เอ้าพี่สกายชนะ เดี๋ยว มันมีงงมากเลยว่าพี่สกายถูกได้ยังไงนะคะเมื่อกี้นี้ดูเหมือนทำตามไม่ทันนะแต่ทำตามทันเฉยนะเอาไปไปไปไหนคะเนี่ยเข้ามาในไหนอุ้ยอุ้ยมันเหมือนเป็นเขาวงกตทุกคนเราต้องคอยระวังค่ะมันจะมีแผ่นสีแบบว่าอันนี้มีมีอุ้ยนี่แหละ
เขาวงกุฏอะ เพื่อนชนะ
การปล่อยออกมาแล้ว
เสียดายอะทุกคน
ก็คือแพ้เหรอเขาให้เราทำอะไรเนี่ยมันมีงงมากเลย
เสียดายมาก แพ้ อันนี้เขาให้เราส่งแล้วเขาให้เราส่ง
วิมาแล้วมีไฟฉายอยู่บนหัวเก็บเหรอคะเก็บอ๋อนี่ให้เก็บลูกหาลูกหินของฉันนะคะทุกคนตอนนี้พี่สกายบวกสองแล้วนะ
มืด โอ้โอ้พี่สกายมองไม่เห็นอะไรเลยพี่สกายตาลายมาก
โอ้ใช่มันมีกระตาลายโอ้นี่ไงมีมุมสูงให้ดู
เพื่อนชนะ
ชนะเปล่ารวดเร็วมากจนมามีก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเร็วอย่างนี้นี่โอ้ตุยเย่หมดเลยทุกคน
เอ๊ะ เปิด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 
เก้าเอานับถอยหลังแล้วนะคะก็แมปได้ทำลายตัวเองไปติ้วดูโอ้โหแมปไปเร็วมากเลยทุกคน
อ๋อพี่สกายเป็นนูปอะ ทำไมเขาไม่เขาให้พี่สกายเป็นนูปหรอนี่
นั่นสิอ๋อต้องเกมก็คือให้รวบรวมร่างกายของฉันค่ะอันดาต้องวิ่งหาตัวก่อนเนี่ยตัวอันดาอยู่ไหน
ตัวไม่เจอ
นู่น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 ขามาแล้วอ้าวเออไม่ทัน
ไม่ทัน
ท่านเอคนชนะก็คือชื่อที่ขึ้นอยู่ข้างบนค่ะรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้โอ้
พี่แต่ว่าพี่สกายสังเกตสังเกตอะไร
สังเกตเห็นนะ
ยิงบนเนื้อสัตว์
แต่ไม่มีกระจกอยู่
ยิงบนเนื้อสัตว์อยู่นู่นค่ะลูกเดี๋ยวเฮ้ยไม่ทันแล้วต่อไปสังเกต
เนื้อสัตว์
สังเกตอะไร
นี่
ปลาถูกต้องว้าวพี่สกายถูกต้องปลานะคะปลาคำนี้อ่านว่าปลา
เย้
เย้บวกสามแต้มต่อไปสังเกตคำว่า
เนื้อเนื้อเดี๋ยวพี่กายไปดูนะ
<laughs> ให้ไปเนื้อค่ะทุกคนแต่พี่สกายไปโดนัท โอ้ยไม่ทัน ก็จะมีเพื่อนที่ถูกไปนะคะอ่ะไม่เป็นผู้ชนะก็คือคนเนี้ยค่ะ
เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอยู่ดีค่ะ
ก็เป็นเพื่อนนะที่ชนะไปอ้าวโหคนนี้เก่งมากเลย
เอา
number one ไปแล้วตบมือให้เขาส่วนเราได้ รางวัลที่หกค่ะได้มาสิบเหรียญโอ้ไม่เป็นไรเอาไหม เกมนี้สนุกมากเลยนะ
อืมใช่ค่ะทุกคน
นี่มีชุดสะสมให้เราเก็บด้วยพี่
เขาก็เขาก็จะชู มงกุฎที่เราชนะไปแบบไหน
อ๋อเราชนะด่านไหนบ้างนะคะมันก็จะมีเหรียญให้เราเก็บสะสม
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะนั่นนะ
ตอนนี้พี่สกายก็คือไปที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญแล้ว
ดูตูตูตู
อุ๊ยเอามาซื้อท่าทางเหรอคะ
อันนี้เขาต้องสุ่มค่ะทุกคน
อ๋อว่าจะได้แบบไหน มีโบใหญ่ด้วยนะชื่อโบใหญ่อะไรก่อนอุ๊ยได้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 ขุมสมบัติมาได้สมบัติมา
อ้าวเย่
ทำเครื่องหมายถูกหน้าอีโมจินะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
ว้าวได้มาอีกห้าเหรียญ กลายเป็น
สิบแล้วค่ะทุกคน
กลายเป็นเจ็ดสิบเหรียญอุ้ยทำไมพี่สกายมีเนี่ยมีคนจำลองทำท่าพี่สกายด้วย เอ้าเขาบอกว่ากลับบ้านไปให้เรากลับอายคนนั้นเข้าคุกไปเลย พี่สกายอยู่ไหนเนี่ย อันนี้มันเข้าไม่ได้ นี่นึงก็ต้องโอ้ถ้ามีคนอยู่แล้วเราวิ่งเข้าไม่ได้นะคะทุกคน
ทำไม่ได้
เอาแล้วพี่สกายอยู่ไหนอ๋อพี่สกายอยู่นี่เหรอ
เข้าไป
เอ่ม
นักดับเพลิง
นักดับเพลิงอยู่ในบ้านดับเพลิงได้ โอเค
อื
โอเค
ม
กลับบ้านกลับบ้าน ถูกยังถูกด้านถูกแล
คือ้เพื่อน
ว
เพื่อนถูกเนี่ย
เราก็ยังไม่ชนะนะคะรอบนี้อ้ายขึ้นเป็นเป็นเขาวงกตมาแล้วทุกคน
เขากรุดที่ไหนล่ะ
เขาบอกว่าเอากระเบื้องมามาอะไร
มามาทำเป็นรูปตัวเอง
อ๋อให้เยอะที่สุดเหรอคะ
ให้เยอะที่สุด
เอาเร็วๆรีบวิ่งไปตรงอื่นที่เป็นสีขาวๆเราถึงจะชนะนะคะทุกคน
ถึงก็จะชนะ
ที่มันยังขึ้นกระเบื้องสีขาวๆอยู่อะค่ะเราต้อง <laughs> เป็นคนเป็นเพื่อนอีกแล้วที่ชนะอ้าวต่อไปรอบที่สามแล้ว ข้ามลาวาค่ะถ้าไม่ข้ามลาวาคือตกว้ายตุเย่ไปแล้วเรียบร้อย
นะยากยาก
ยากไหม
ยากมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเออเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 
ว้า
อุ้ยโอ้ยตุเย่ ได้ไปแค่สองรอบเอง
ไม่ได้อะ
โอ้ยจะไม่ได้เลยไม่ได้ ข้ามไม่ได้เลยขึ้นไปบนเนื้อแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีเวลาหมดด้วยนะคะทุกคนเราก็ไม่ผ่าน
แต่มันการไม่ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี เอ็ม ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนชนะไปนะคะรอบนี้เอารอบที่สี่แล้วให้ทำอะไร
อเมริกาไม่อยู่อ่ะ
อ่าโอเคแบบนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
เขาจะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะพาพี่สกายมาเล่นใหม่นะคะถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่
กดไลค์
ในแมปหน้า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กัน
บายบายค่ะ